สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับผม กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่น้อยนะครับผม ช่วงนี้พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เห็นลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างก็ยุ่งจริงๆนะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับผม ให้มันผ่านเดือนนี้ไปดูก่อนนะว่ามันจะยังไงต่อ เดือนห้า ปีหกเจ็ดนะครับผม งานก็เยอะขึ้น งานในไร่นะครับผม เมื่อวานลงให้ทางโค้ชชุมชนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามที่ยังเข้ามารับชมนะครับ วันอาทิตย์ โอ้โห ฮานอยวันนี้ แหม วันอาทิตย์ รวมสี่น้อยนะครับ ตัวเด่นนะครับ ขอโทษทีนะครับที่ทักทาย อา อาจจะไม่ ไม่ทั่วถึงหรือว่าไม่เต็มร้อยครับ เพราะว่าต้องรีบทำคลิปเนาะ มีงานรออยู่ วันนี้เด่นนะครับ ผมเด่นที่สองนะครับผม สอง ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะครับผม วันนี้สูตรติดลบนะครับผม ก็ถามว่ามาไหมก็มาแต่ว่า ไม่มั่นใจเท่ากับสูตรบวกนะครับผม วิ่งลูดที่ห้านะครับวันนี้ สองสี่นะครับผม สองห้านะครับ สองหก แล้วก็สองเจ็ดนะครับ ห้าหกนะครับผม ห้าเจ็ด ห้าแปด ช่วงนี้รู้สึกว่าสูตรมันจะเข้าไม่ปัง ห้าเก้า สูตรติดออกตัวกลับมั่งออกไม่ไม่เข้าเต็มๆครับ ฮานอยก็ออกบางทีออกซ้ำๆ หกเจ็ดนะครับผม หกแปด หกเก้า แล้วก็หกศูนย์นะครับ เจ็ด แปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็นสองสองนะครับผม ห้าห้า หกหก แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับผม ชุดสามตัวนะครับ ไม่เข้าเลยสามตัวใช่ไหม เจ็ดหกห้านะครับผม หกห้าสอง ห้า หนึ่ง สอง แล้วก็ สอง ห้า แปดนะครับ ครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้ วิ่งลูดที่ห้าครับวันนี้ สองห้า ห้าหก หกเจ็ด แล้วก็ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดหกห้า กับหกห้าสอง คู่เบิ้ลห้าห้านะครับผม ครับมีประมาณนี้ วันนี้น่าไม่ไม่มาตองนานละ ก็น่าจะเป็น ฝากชุดนี้ไว้ ห้าห้าห้า โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ